อิติตัวนี้ถ้าแปลก่อนขึ้นต้นประโยค แปลว่ารวมความว่าดังนั้น อิติรวมความว่า เตสังมาตาปิตุนังพหุการตัง ความที่มารดาบิดานั้นเป็นผู้มีอุปการะมากภควตาพระผู้มีภาคเจ้า ทัตติตังแสดงการนังว่าเป็นเหตุ พรหมาธิภาวัสสะ ว่าเป็นเหตุแห่งความเป็นพรหมเป็นต้น ประโยคยะตัวนี้แปลล้มให้เป็นกรณสัทนะนะครับสำนวน กรณสัทนะ เยนะ แปลล้มว่าอันเป็นเหตุ นะสโกติ ที่ไม่อาจทำตอบแทนปฏิกาตุงกระทำตอบแทน เตสังมาตาปิตุนางแก่มารดาบิดานั้น ปริยันตังให้สิ้นสุด ปริยายนะโดยประการเกณจิไรไร อุปการะนะโดยอุปการะโลกิเยนะอันเป็นโลกิยะพุทธัสสะตัวนี้ปุตโต แปลหักเป็นฉัตถีเป็นปุตตสะถ้าแปลล้ม นะครับเอาตัวประธาน นะครับมาแปลเป็นฉัตถีพัดแปลว่าแห่ง แห่งบุตรได้เลย หรือใครจะไม่แปลล้มก็ได้นะครับแปลประโยคยะก่อนว่า ปุตโต บุตร นะสโกติเอวะย่อมไม่อาจ เอวะนั่นเทียปฏิกาตุงเพื่อกระทำ ตอบ อุปการังซึ่งอุปการะปริยันตัง ให้สิ้นสุด เกณจิปริยาเยนะโดยปริยายไรๆโลกิเยนะอุปการเรนะ ด้วยอุปการะอันเป็นโลกิยะเตสังมาตาปิตุนางแก่มารดาบิดา เหล่านั้น เยนะให้เราโยกขึ้นมานะครับเป็น เตสังพหุการเตนะเยนะ ก็คือเอาตัวประธานในประโยคตะนะครับ นะ มานะแจกด้วยวิภัตติให้ตรงกับเยนะเนี่ยนะครับ นะด้วยนะ เยนะเตสัง มาตาปิตุนางพหุการตานางเพราะ เพราะความที่มารดาและบิดาเหล่านั้นเป็นผู้มีอุปการะมากเยนะ ได้ ตั้งตัวรับนะครับขึ้นมาเองตั้งเตสังพหุปการตัง ความที่มารดาและบิดา เหล่านั้นเป็นผู้มีอุปการะมากตังนั้น ภควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าทัสสิตังแสดงการนังว่าเป็นเหตุ พระมาธิภาวสะ นะครับ แปรฉีกสับโยกเตสังเรียกหาแห่ง มาตาปิตุนาง แห่งความที่มารดาและบิดาเหล่านั้นเป็นพรหมเป็นต้น อิติด้วยประการฉนี้อิติแปลสุดท้ายแปลว่าด้วยประการฉนี้ <coughs> หิ ก็ ยะทิท่าว่าปุตโต บุตร จินเตตวา พึงคิดอิติว่าอหังเราปฏิกริสามิ จะกระทำตอบแทนเตสังมาตาปิตุนางแก่มารดาบิดาเหล่านั้นอิติดังนี้แล้ว ทัพเปตวาวางมาตรางมารดา ทักขินี อังสกูเตบนจงอยบ่าเบื้องขวา ปิตรังบิดาวาเมอังสกูเต บนจงอย บ่าเบื้องซ้าย แล้วปริหริตวาประคับประคองสัพพัทธะอวัยวเวโส ในอวัยวะ ทั้งปวง กะระยะพึงกระทำอุปฐานังการบำรุง เตสังมาตาปิตุนางมารดาและบิดาเหล่านั้น ทิฏฐานางผู้ดำรงอยู่ตะทะ ทเวอังสกูเตโส บนจะงอยบ่าทั้งสองนั้นเอวะนั่นแหละ อุจจาทหนาทิกิจ เจนะด้วยกิจมีการอบกลิ่นเป็นต้น เตปิมาตาปิตโรแม้มารดาบิดาเหล่านั้น ชัตทยุง นิสินนาชัตทยุงแปลรวบกันนะครับพึงนั่งทาย มุสกิริสังปัสสาวะอุจจาระ อังสากูเตสุบนจะงอยบ่าทั้งหลาย อัสสปุตตสะ ของบุตรนั้น โสปุตเอ่อโสปุตโตตุนะตัวนี้นะครับตะเววะ โตส่วนว่าโสปุตโตบุตรนั้นกรนโตปีแม้กระทำอยู่เอวังอย่างนั้นวัสสตัง ตลอดร้อยปีณ สักโกติก็ไม่อาจปฏิกาตุงกระทำตอบแทนเตสัง ทวินังบุคลานังแก่บุคคลทั้ง สองนั้น เอวะได้เลย อาถาปีแม้ถ้าว่า ปุตโตบุตร ทัปปยะ พึงสถาปนาปิตัง บิดา จักรวติรัญเยในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมาตรางมารดา อัครมเหสีเต ไว้ในความเป็นอัครมเหสีจักรวติรัญโยของพระเจ้าจักรพรรดิไซ โต ก็ เอวังภาเวสันเต เอวังปิภาเวสันเตแม้เมื่อเป็นอย่างนั้น โสปุตโต บุตรนั้นนะ สักโกติก็ ไม่อาจ ปฏิกาตุงกระทำตอบแทนได้เอวะเหมือนกัน ปณะส่วนว่าโยบุตโตบุตรใดทัปเปติ ตั้งมาตาปิตโรมารดาบิดาสัมปันนี ผู้ถึงพร้อมอธรรมเมหิด้วยอธรรมทั้งหลาย อสัตถิยาทีหิ มีความเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเป็นต้นไว้ ธัมเมสุในธรรมทั้งหลายศรัทธาสัพปทาทีโส มีความถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นต้นโสปุตโตบุตรนั้น สักโกติชื่อว่าอาจปฏิกาตุงกระทำตอบแทนได้ เอตาวตาด้วยเหตุ เอตาวตาเหตุนาด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ เตนะเพราะเหตุนั้นภควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตัง จึงตรัสไว้มาตาปิตุคุณสุเต ในมาตาปิตุคุณสูตร ทุกกนิปาตังคุตเรในทุกกนิบาตอังคุตตรนิกาย อิติว่าภิกขเวภิกษุทั้งหลายอหัง เรานะวทามิ ไม่กล่าวการสุปฏิการังการกระทำตอบแทน ได้ง่าย ทวินังชนานางแก่ชนทั้งสอง กตมังเตสังทวินังชนานางชนทั้งสองเป็นไฉน มาตุจะปิตุจะคือ มารดาหนึ่งบิดาหนึ่ง ภิกขเวภิกษุทั้งหลายปุตโตบุตร ปริหารายะพึงประคับประคองมาตรัง มารดาเอเกนะอังเสนะด้วยบ่าข้างหนึ่ง ปริหารายะพึงประคับประคองปิตรังบิดาเอเกนะอังเสนะ ด้วยบ่าข้างหนึ่ง โส เขาวสสตะอายุโก มีอายุร้อยปีวสสตะชีวี เป็นอยู่ร้อยปีจะก็โสเขา กะไร กะไร ยะนะขึ้นมานะครับ เขากะไรยะ อุปฐานาง อุปฐานางกะไรยะพึงกระทำการบำรุง เนสังมาตาปิตุนาง บำรุงมารดาบิดานั้น อุจจาทนะ ปริมันทนะนหาปนะสัมภาหเนนะ ด้วยการอบกินการนวด การให้อาบและการดัด จะก็เตมาตาปิตโรมารดาบิดา ทะเวทั้งสองเตนะนั้น จะจะชัยยุงพึงทาย มุตตะกิริสังปัสสาวะอุจจาระตถะ ทวีสุ อังสะกูเตสุ บนบ่าทั้งสองนั้นเอวะตถะนั้นเอวะนั่นแล ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย กิจจังตังกิจจัง ตุก็ตังกิจจังกิจนั้น นะกะตังโหติปุตเตนะ ยังไม่เป็นกิจอันบุตรกระทำแล้ววาหรือวาหรือว่าปฏิกตัง ทำตอบแทนแล้ว มาตาปิตุนาง แก่มารดาบิดาเลย นะย่อมไม่เป็นอันทำแล้วก็ย่อมไม่เป็นอันตอบแทนนะ แก่มารดาบิดา เลย ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย จะอันหนึ่ง ปุตโตบุตร ปฏิฐาปยะ พึงสถาปนา มาตาปิตโรมารดาบิดา อัจฉริยาธิปัจเจ รัตเถ ในราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปัตย์ มหาปัทวิยา แห่งแผ่นดินใหญ่ อิมิสานี พโหตสตรัตนายะ อันมีรัตนะเจ็ดประการมากมาย ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย ตุก็ ตังกิจจัง กิจอันนั้นกตังวา ปุตเตนะกตังวาโหติ ยังไม่เป็นกิจอันบุตรกระทำแล้ว วาหรือปฏิกตัง อันบุตร ทำตอบแทน มาตาปิตุนางแก่มารดา บิดาได้เลย ถามว่านะปุจฉาถามว่าตังกิสเหตุ ข้อนั้นเป็นเพราะอะไร วิสัชนาตอบว่า ภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย นะ พหุการา เพราะ มารดาบิดามีอุปการะมาก เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก เอ่ออปาทกา บำรุงเลี้ยง บำรุงโปสิกาเลี้ยง ทัสเสนตาโร แสดง อิมัสสะโลกัสสะ โลกนี้ปุตตานัง นะแก่บุตร เอาใหม่นะครับประโยคนี้ วิสัชนา ตอบว่า ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย หิเพราะมาตาปิตโรมารดาบิดาพหุการะมีอุปการะมาก ปุตตานังอปาทกา อปาทกา บำรุงโปสกาเลี้ยงทัสเสนตาโรแสดง อิมัสสะโลกัสสะโลกนี้ปุตตานังแก่บุตรทั้งหลาย ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย จะก็โยโขปุตโต บุตรใดแลมาตาปิตโรยัง มารดาบิดา อสัทเทผู้ไม่มีศรัทธาสมาทเปติ ให้ สมาทานตน ศรัทธาสัมปทา ตั้งอยู่ในศรัทธาสัมปทา ยัง มารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมทานดำรงตนอยู่ใน ศีลสัมปทายะในศีลสัมปทา นะครับตัวนี้แปลร่วมกันนะครับ สมาทเปติ นิเวเสติ เอาใหม่นะครับประโยคนี้ ภิกขเวภิกษุทั้งหลายจะก็โยโขปุตโต บุตรใดแลมาตาปิตโร ยังมารดาบิดาอสัตเท ผู้ไม่มีศรัทธา สมาทปทายะ ศรัทธาสัมปทายะ สมาทเปติ นิเวเสติปฏิฐาเปติ ให้สมทานนิวาเสติดำรงตน ปฏิฐาเปติตั้งอยู่ศรัทธาสัมปทายะในศรัทธาสัมปทา มาตาปิตโรยังมารดาบิดาทุสีเล ผู้ทุศีล สมาทเปตินิเวเสติปฏิฐาเปติ ให้สมาทานดำรงตั้งอยู่ ศีลสัมปทายะใน ศีลสัมปทา มัจฉริโน มาตาปิตโรยังมารดาบิดาผู้มีความตนี สมาทเปตินิเวเสติปฏิฐาเปติให้ สมทานดำรงตั้งอยู่ จาคะสัมปทายะใน จาคะสัมปทา มาตาปิตโรยังมารดาบิดาทุปัญญี ผู้ปัญญาสาม สมาทเปตินิเวเสติปฏิฐาเปติ ให้ดำรงให้สมทานดำรง ตั้งอยู่ ปัญญาสัมปทายะใน ปัญญาสัมปทาภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย ตังกิจจัง กิจนั้นกตัญจะโหติ จึงชื่อว่าเป็นกิจเตนะปุตเตนะอันบุตรกระทำแล้ว ปฏิกตัญจะ เป็นกิจทำตอบแทนแล้ว และอติกตัญจะ และกระทำตอบแทนยิ่งแล้ว มาตาปิตุนางแก่มารดาบิดา เอตาวตาเหตุนา ด้วยเหตุมีประการเท่านี้โขแล